กุ๊กกิ๊กนั่งเรียบร้อย อากุ๊กกิ๊ก
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้ว
ยายเดินมาแล้วคุณยาย คุณยายวรนาถ
เธอชักจูงเขา
ไม่ใส่ตะกร้ารถไปละยาย
คำพูด
ถ้าฉันกินนี่เดี๋ยวข้าวเธอก็ไม่พอกินไม่ใช่ไหม
เอาเหรอ
แล้วแกงอันนั้นมีอยู่ไหมแกงเขียวหวานฉัน
มี
เอาข้าวใส่มากิน หรือเธอจะกิน
เธอไปกินบ้านเดี๋ยวไป น้ำพริกนี่เดี๋ยวค่อยมาเอาพรุ่งนี้
ครอบครัวของเขาเขาร้องล่ะ
อุ้ยทำไมอันนั้นผักอันนั้นเท่าไหร่ 20 บาทหรอ
ฮะ เออนี่กินกับน้ำพริก
พูดถึงไอ้แมวตักเยอะเนาะ
เดี๋ยวว่าเจ้าที่นี่เอาแต่วุ้นเส้นพอ
ได้เยอะนะ มากับข้าวมันเหลือเยอะไหม
เหลือเยอะ
วันนี้มันของพี่ละไมนี่มีคนมากินทีเดียว20 คน เต็มร้าน
เหรอ
ตอนแรกนั่งเหงาเที่ยงกว่าแล้วนะจะเที่ยงครึ่งเลยเนี่ย
เขาร้องล่ะปล่อยลูกของฉันไปเถอะนะ
แล้วลูกค้าเธอใครเมื่อคืนมากิน
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มไหน
ไอ้หนุ่มน้องตอง ผัวเก่าไอ้เก๋
ฮะ
ผัวเก่าไอ้เก๋
แล้วมันมาชอบใคร
หาลูกมันชอบไอ้เจน ไอ้เจนอยู่
ไอ้เจนนี่นี่คนชอบเยอะเนาะ
อืม
เอาแล้วสามีมันไม่บ้า
มันฉลาดกิน มันบอกถ้าไปกับลูกค้าลูกค้าถ้าได้ไปกับ
ที่ระบายออกมาเป็นคำพูด
อ๋อมันฉลาดกิน
ของเธอด้วย ฉันจะคอยอัปเดตเรื่องราวให้เธอฟังเอง
ซื้อรอให้มันสองคนไอ้พา
ไอ้พาเข้ามาเหรอ
พาไม่มามันมาชอบขอเราไปขอเรามาทุกวัน
ยืนอยู่ข้างพวกเราเสมอ
เกรงใจ 5 บาทซื้อ
เธอปลุกฉันตอนที่ได้สติ ฉันยังรู้สึกเป็นหนี้เธอเหลือเกิน
เจออะไรแย่แล้ว
แต่แม่ของเธอน่ะต้องการเธอมากกว่านะ ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง
แข้งนั่งลงลูกแข้งนั่งลง
แล้วเดี๋ยวคืน นี้ไอ้อาร์ตมาบอกให้ซื้อให้ของขวัญให้บิน20 บาท
อะไรเนี่ย
ชุดแสก
ใครซื้อ
ถ้าแรงซื้อมันถูกดี20 บาทให้มัน
ไปได้ปลายครับ
ใส่ได้
บอกแผนกอีเวนต์ด้วยว่าวันนี้ช่วย
เป็นสมอง
สวยนะมึง
ก็นั่นแหละ
ซื้อที่ไหนเนี่ย
ทำได้ใช่ไหม
น้องสะใภ้จำปีมันขาย
โอ้สวย
เนี่ย
โอ้ทำไมไข่ถูกจัง
มันชุดซื้อชุด1,000 กว่า
ว้าวไข่20 บาท
อืม
มันจะให้ก็เกรงใจ
มันเอามาขายตั้งหลายชุดสีแดงก็มีเป็นผ้ากำมะหยี่เดี๋ยวจะซื้อให้มันอีกชุดหนึ่งให้มันใส่วันคริสต์มาส
คิดว่าสีดำ
ไม่สีแดงซื้อสีแดงให้มันพรุ่งนี้นี่ซื้อสีดำให้มันใส่ปีใหม่
เออสวยในดูโชว์หน่อยสิ ที่ไหนถ้าใส่โชว์หน่อยสิที่ไหน
นี่ค่ะสวยไหมคะ
เดิน หันหลังเดินถอยหลังไปหน่อยสิ
สวยไหมคะชุดเดฟ เดอาทิ
<laughs> ยายหน่อยมันกล้าใส่ไหมล่ะ
กูไม่กล้าใส่ กูอายกูไม่ใช่เด็กวัยรุ่น
ไอ้ลิงใส่เหมือนอยู่นะ
เออไอ้เล็กใส่เหมือนเนี่ย
ชุดที่มันใส่มันที่มันใส่มาไม่สวยชุดนี้สวย
เออแล้วสี
ดูมีราคาดูดีน่ะ
เออแล้วก็สีแดงเดี๋ยว
เวลามีงานส่งงานศพเนี่ยไปใส่ไปได้เนี่ยเอาเสื้อคลุมซะ
เออ เออ
เอาเสื้อสีขาวคลุมก็ได้เด่นเลยแหละ
เออ เออแล้วเดี๋ยวซื้อสีแดงให้มันชุดหนึ่งผ้ากำมะหยี่20 บาทให้มันใส่วันคริสต์มาส
จิงกะเบล
จะได้มีกระจิตกระใจแต่พวกนั้นซื้อไม่ได้เพราะมันตัวอึ้งอ่างทั้งนั้นมันมีแต่เขียด ชุดเขียดไอ้นั่นชุดอึ่งอ่าง
ฉันเชื่อว่าในห้องนี้จะต้องมีหนังสือที่เกี่ยวกับห้องทรมานแน่
จะก็ต้องขับรถไปแบงก์ถึงจะมาเอาเสื้อผ้าที่ซัก
เออไปสิหรือว่าจะไปซื้อขนมเปีย
ที่ไหน
โอ้
อย่าบอกนะว่าท่องเที่ยวไม่ไปเด็ดขาดเลยร้อน
โอ้ค่อยไปวันอื่น
โอเค ฮัลโหลเสียงก็ไม่มี เสียงแหบเสียงแห้งเค้กเอ้ย เค้ก มาเนี่ยมานี่แล้ว เนี่ยงอนมานี่มานี่แล้ว แบบไหนไหนจะกินอย่างเดียวนะมึงอ่ะ
ฉันทำไมเจ้าราชบุตร
ไม่ได้บายบายหน่อยเร็วสวัสดีท่านผู้ชมจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมบ๊ายบายเดี๋ยวก็เจอกันใหม่เจอกันทุกวันทุกวันนะคะสวัสดีท่าน